ฉลองปีใหม่ที่เมืองไทย นาวทิสานาฏเดินทางกลับไทยแล้ว หลังจากได้เดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ ที่ประเทศออสเตรเลียนานเกือบ สอง ปี ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับมีเฮดีใจที่นางเอกสาวคนสวย นาวทิสานาฏได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย โดยล่าสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเอกสาวคนสวยนาวทิสานาฏออกมาเคลื่อนไหว อัปเดตโมเมนต์ฉลองปีใหม่กับหวานใจนิววงศกร พร้อมเผยข้อความอวยพรปีใหม่ถึงทุกคน และแจ้งข่าวว่าได้กลับมาที่เมืองไทยแล้ว เจ้าตัวระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ผ่านไปอีกปีมีครบทุกอารมณ์เหมือนกับทุกปีที่ผ่านๆมา แต่กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ ปีนี้กลับมาอยู่ไทย หลังจากไม่ได้กลับบ้านมาเกือบๆสองปี จริงๆกลับมาตั้งแต่คริสต์มาสอีฟแล้วล่ะ แอบใจหายรู้สึกไม่อยากกลับเท่าไหร่ แต่มันถึงเวลาละ จากนี้จะฟังความรู้สึกตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นตัวของตัวเอง เดินตามทางที่มีความสุข และจะพยายามไม่คิดมาก เวลามันผ่านไปไวมาก นาวขอให้ทุกคนมีความสุข อยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ รวมถึงดิฉันด้วย Happy New Year สองพันยี่สิบห้า รักนะทุกคน เรียกว่าหลังจากสาวนาวเผยโพสต์ออกไป ท่ามกลางแฟนคลับค่ะและคนบันเทิง ต่างร่วมอวยพร Happy New Year สองพันยี่สิบห้า กันล้นหลาม ในขณะที่นักแสดงอาวุโสคุณดวงดาวจารุจินดาก็เข้ามาคอมเมนต์บอก Happy New Year ค่ะ เย้กลับมาไทยแล้ว ลงมือทำตามความฝันเลยค่ะ รอชิมฝีมือเชฟนาวอยู่นะคะ ด้านนาวตอบกับสวัสดีปีใหม่ค่ะป้าดาว เรียกว่าค่ะแฟนๆต่างบอกรอชิมฝีมือการทำขนมของเชฟนาวกันเยอะเลยทีเดียวละค่ะ จากนี้ก็รอลุ้นละค่ะว่าเจ้าตัวจะลงเล่นละครหรือเดินทางไปที่ทางไหน หลังจากที่เจ้าตัวออกมาแจ้งข่าวว่าตอนนี้กลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วนั่นเองค่ะ